คุณคือแม่เหล็กแห่งโอกาส ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ง่ายกว่าที่คิด คุณเชื่อหรือไม่ ว่าโอกาสไม่ได้เกิดจากโชคชะตาหรือเวทมนต์ใดๆ แต่เกิดจากคลื่นพลังงานที่เราส่งออกไปต่างหาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ The Mind Miracle มีเรื่องของการพัฒนาตัวเองมาแชร์ให้ฟังอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการดึงดูดที่ตัวเราเปรียบเสมือนเป็นแม่เหล็กที่สร้างโอกาสเข้ามาให้ชีวิตได้เอง การเป็นแม่เหล็กแห่งโอกาส คุณเองก็ทำได้ง่าย ๆ ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยโอกาสมากมายเหมือนมีสมบัติซ่อนอยู่เต็มไปหมด ทำไมบางคนดูเหมือนจะมีโอกาสดีๆวิ่งเข้ามาหาอยู่เสมอ ทำไมบางคนถึงหาเจอได้ง่ายดาย ทำไมบางคนได้งานที่ต้องการบางคนพบคนที่ใช่บางคนเจอเหตุการณ์ที่เหมาะเจาะอย่างเหลือเชื่อ ในขณะที่บางคนแทบไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย ความจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตา แต่มันอยู่ที่พลังงานในตัวเราค่ะ วันนี้เราจะพาคุณมาปลดล็อกพลังในตัวเอง ลองมาแกะรอยกันว่าการเป็นแม่เหล็กแห่งโอกาสนั้นเป็นยังไง แล้วเราจะปรับจูนตัวเองให้ดึงดูดสิ่งดีๆ เพื่อดึงดูดโอกาสความรักความสำเร็จและสิ่งดีๆทั้งหมดเข้ามาในชีวิตได้ยังไงบ้างรับรองว่าเข้าใจง่ายทำตามได้จริง ขอเพียงแค่คุณเชื่อและลงมือทำ เพราะคุณเองนั่นแหละคือแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตของคุณ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยนะคะ พลังดีๆกำลังจะไหลเข้าสู่ชีวิตคุณแล้วในขณะนี้ แม่เหล็กแห่งโอกาส จักรวาลทั้งใบนี้ทำงานด้วยคลื่นพลังงาน และจิตใจของเราก็เป็นเหมือนเครื่องส่งสัญญาณที่ทรงพลังมากที่สุด ทุกความคิดความรู้สึกและคำพูดที่คุณใช้คือสัญญาณที่คุณส่งออกไปให้โลกภายนอกตอบกลับ เมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานภายในโอกาสภายนอกจะเปลี่ยนตาม นี่แหละค่ะจุดเริ่มต้นของการเป็นแม่เหล็กแห่งโอกาส บางทีเราอาจจะเข้าใจผิดมาตลอดว่าโอกาสคือสิ่งที่ลอยมาจากฟ้าหรือใครบางคนต้องเอามามอบให้เรา แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ โอกาสมันมีอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาแค่เรามองไม่เห็นเอง แม่เหล็กแห่งโอกาส คือการที่เราสร้างคลื่นพลังงานบางอย่างในตัวเราที่ทำให้โอกาสเหล่านั้น เข้ามาหาเราได้ง่ายขึ้นเหมือนกับแม่เหล็กที่ดึงดูดโลหะเข้ามาหาตัวนั่นแหละค่ะ พลังงานที่ว่านี้มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มันคือทัศนคติที่ดีการเปิดใจการลงมือทำและความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะฟังดูอาจจะเยอะแต่เราจะค่อยๆแตกย่อยมันออกมาให้ดูง่ายๆนะคะ ลองนึกถึงเพื่อนคนหนึ่งที่ดูเหมือนมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการเจอของถูกใจหรือได้ที่จอดรถพอดีตอนไปห้างคนแบบนี้แหละค่ะที่เราเรียกว่าแม่เหล็กแห่งโอกาสพวกเขาไม่ได้โชคดีกว่าคนอื่นหรอกค่ะแต่พวกเขามีวิธีคิดและวิธีใช้ชีวิตที่ทำให้โอกาสเหล่านั้นปรากฏขึ้นมาเอง เรามาดูห้าวิธีที่จะสร้างให้คุณเป็นแม่เหล็กแห่งโอกาสกันนะคะ วิธีที่หนึ่งคุณต้องปรับคลื่นพลังงานภายในเริ่มต้นจากข้างในของเรา ก่อนที่เราจะไปดึงดูดอะไรจากข้างนอก เราต้องมาจัดระเบียบพลังงานจากข้างในเราก่อนค่ะ เหมือนการปรับจูนคลื่นวิทยุให้ชัดเจน เราถึงจะรับสัญญาณดีๆ ถ้าคุณอยากดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา คุณต้องกลายเป็นคนแบบเดียวกับสิ่งนั้น ก่อน เราจะต้องกำจัดขยะในใจ อะไรที่เป็นทัศนคติลบๆ มันคือตัวบล็อกโอกาสไม่ให้เข้ามาหาเรา ถ้าอย่างนั้นเราต้องทำยังไงล่ะ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือสำรวจความคิดของเราค่ะ เพราะความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ถ้าในใจเราเต็มไปด้วยความกลัวความกังวล หรือความคิดลบๆว่า ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่มีทางเจอเรื่องดีๆหรอก หรือ โลกมันห่วยแตก พลังงานแบบนี้จะส่งผลให้เรามองไม่เห็นโอกาสที่อยู่ตรงหน้าหรือแม้แต่ผลักไสโอกาสเหล่านั้นออกไป อยากได้ความสุข เท่ากับจงเป็นคนที่มีความสุขในตอนนี้ อยากได้โอกาส เท่ากับจงรู้สึกว่าตัวเอง คู่ควรกับโอกาส ตั้งแต่ก่อนมันจะมา ลองถามตัวเองนะคะวันนี้คุณคิดอะไรอยู่บ้าง คุณบ่นเรื่องอะไรมากที่สุด คุณเคยคิดไหมว่า ชีวิตฉันมันแย่ หรือทำไมฉันถึงไม่เคยโชคดีเลย แล้วเรามีวิธีจัดการความคิดลบๆเหล่านั้นได้ยังไงบ้างมันก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่คุณต้องรู้ทันความคิดแค่รู้ตัวว่าเรากำลังคิดลบก็ถือว่าชนะไปครึ่งทางแล้วค่ะพอรู้ปุ๊บ ให้บอกตัวเองว่า อ๋อนี่ฉันกำลังคิดลบอยู่นี่นา แล้วค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ และเปลี่ยนคำพูดแทนที่จะบอกว่า ฉันทำไม่ได้หรอก ให้ลองเปลี่ยนเป็น ฉันจะลองพยายามดู หรือถ้ายังไม่ลองก็ไม่รู้ว่าเป็นไง แค่เปลี่ยนคำพูดในหัวเล็กๆน้อยๆ ก็สร้างความแตกต่าง ได้มหาศาลแล้วค่ะ ต่อจากนั้นคุณก็เติมสิ่งดีๆ ให้สมองเหมือนร่างกาย ที่ต้องกินอาหารดีๆ สมองเราก็ต้องการความคิดดีๆ เช่นกันค่ะลองหาเวลาอ่านหนังสือสร้างแรงบันดาลใจดูคลิปดีๆ อย่างช่อง The Mind Miracle ไงคะหรือฟังพอดแคสต์ที่ช่วยให้คุณคิดบวกมากขึ้น เทคนิคการฝึก หนึ่ง หายใจลึกๆแล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันคือแม่เหล็กแห่งโอกาส ฉันคู่ควรกับสิ่งดีโอกาสดีๆเข้ามาหาฉันเสมอ สอง สังเกตพลังงานของตัวเองทุกเช้าคุณกำลังรู้สึกบวก หรือกำลังต้านอยู่ ให้รู้ตัวว่ากำลังคิดอะไร ถ้าคิดบวกคิดดีก็คิดต่อแต่หากคิดลบ คิดไม่ดีก็รู้ตัวแล้วเปลี่ยนความคิดทันที วิธีที่สองปลูก ความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะเราคู่ควรกับสิ่งดีๆ โอกาสจะไม่วิ่งเข้าหาคนที่ไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรความเชื่อของคุณคือประตูที่เปิด หรือปิดโอกาสต่างๆ บางคนพลาดโอกาสบ่อยครั้งที่คุณมองไม่เห็นโอกาสไม่ใช่เพราะไม่ดีพอแต่เพราะลึกๆแล้ว คุณไม่เชื่อมั่นว่าตัวเอง คู่ควร คุณรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม หรือไม่เหมาะสมกับมันค่ะ คุณอาจจะคิดว่าเรื่องดีๆแบบนี้คงไม่ใช่สำหรับฉันหรอก หรือฉันยังไม่เก่งพอ หรือฉันมันดีไม่พอ ความไม่เชื่อมั่นในตัวเองนี่แหละค่ะคือกำแพงที่ใหญ่ที่สุด วิธีแก้ไขเรื่องนี้ก็คือ หนึ่ง จดบันทึกความสำเร็จเล็กๆลองย้อนกลับไปดูว่าในชีวิตที่ผ่านมาคุณเคยทำอะไรสำเร็จบ้างไม่ต้องยิ่งใหญ่ก็ได้ค่ะแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นวันนี้ตื่นเช้าได้ตามเป้าหมาย ทำอาหารอร่อยพรีเซนต์งานได้ดีหรือช่วยเหลือคนอื่นได้จดมันลงไปค่ะแล้วจะเห็นว่าคุณเก่งกว่าที่คิด สอง พัฒนาตัวเองอยู่เสมอการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆพัฒนาทักษะที่เรามีหรือแม้แต่ลองทำอะไรที่ไม่เคยทำจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เราได้มากค่ะยิ่งเราเก่งขึ้นเราก็จะยิ่งกล้าที่จะเปิดรับโอกาส สาม ดูแลร่างกายและจิตใจเมื่อร่างกายแข็งแรงจิตใจก็จะแจ่มใสตามไปด้วยค่ะการออกกำลังกาย ทานอาหารดีๆและพักผ่อนให้เพียงพอ จะช่วยให้เรามีพลังงานที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ลองถามตัวเองคุณมองเห็นคุณค่าในตัวเองมากแค่ไหนคุณเชื่อไหมว่าคุณมีความสามารถที่จะคว้าโอกาสดีๆได้ หรือจะใช้คำยืนยันที่ทรงพลังเช่นโอกาสดีๆวิ่งเข้าหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันมีคุณค่าและจักรวาลตอบรับความเชื่อนั้นเสมอพูดซ้ำทุกวันพร้อมรู้สึกถึงมันแล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างคาดไม่ถึง มาถึงวิธีที่สามแล้วนะคะเปิดประตูสู่ภายนอกการกระทำที่ดึงดูดโอกาส เมื่อข้างในเราพร้อมแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะเปิดประตูออกไปสู่โลกภายนอกค่ะ เพราะโอกาสไม่ได้วิ่งมาหาเราถึงเตียงนอนเราต้องก้าวออกไปเจอและดึงดูดมันเข้ามา หนึ่ง สร้างเครือข่ายคนคือโอกาส คนรอบข้างเราคือแหล่งรวมโอกาสที่ดีที่สุดเลยค่ะการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนการเปิดใจพูดคุย และการเป็นผู้ให้จะทำให้เราเป็นที่น่าจดจำและเมื่อมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นคนเหล่านั้นก็จะนึกถึงเรา อย่าขี้อายที่จะทักทายลองทักทายเพื่อนร่วมงานที่เราไม่ค่อยคุยด้วยหรือเพื่อนเก่าที่เราไม่ได้เจอมานาน เข้าร่วมกิจกรรมใหม่ๆลองไปงานสัมมนาเวิร์กช็อปหรือกลุ่มคนที่มีความสนใจคล้ายๆเรา การเจอคนใหม่ๆจะเปิดโลกทัศน์และนำพาโอกาสใหม่ๆมาให้ เป็นผู้ให้ก่อนลองเสนอความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆให้กับคนอื่นเช่นให้คำแนะนำแบ่งปันข้อมูลหรือช่วยเหลืองานต่างๆเมื่อเราเป็นผู้ให้คนอื่นก็จะอยากเป็นผู้รับใช้เรากลับคืนมาค่ะ สอง ลงมือทำเล็กๆก้าวแรกที่สำคัญเสมอ โอกาสมักจะซ่อนอยู่ในการลงมือทำค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามไปหรือการกล้าที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่เราไม่มั่นใจพลังงานดีๆต้องมาคู่กับการกระทำไม่ต้องรู้ทุกขั้นตอนแต่จงลงมือก้าวแรกในวันที่คุณรู้สึกตรงจังหวะกับมัน อย่ารอให้สมบูรณ์แบบหลายครั้งเรามัวแต่รอให้ทุกอย่างพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเริ่มลงมือทำ แต่จริงๆแล้ว การเริ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วค่ะแล้วค่อยๆปรับปรุงระหว่างทาง ลองทำสิ่งที่ไม่คุ้นเคยการก้าวออกจาก comfort zone หรือพื้นที่สบายๆของเราเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเจอโอกาสใหม่ๆเช่นลองเรียนคอร์สออนไลน์ที่ไม่เคยสนใจลองทำอาหารเมนูใหม่ หรือไปเที่ยวในที่ที่ไม่เคยไป ทำวันนี้ให้ดีที่สุดโอกาสที่ดีที่สุดมักจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันค่ะถ้าเราตั้งใจและใส่ใจกับงานหรือสิ่งที่เราทำอยู่ให้ดีที่สุดเราก็มีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งดีๆจากสิ่งนั้น ยกตัวอย่างถ้าคุณอยากเปลี่ยนงานก็ให้เริ่มเขียนเรซูเม่ใหม่และส่งไปในกลุ่มจ็อบหางาน ถ้าคุณอยากเจอความรักดีๆคุณต้องกลับมารักตัวเอง ก่อนที่จะรักคนอื่นค่ะ หรือถ้าคุณอยากมีรายได้เพิ่มเริ่มจากมองหาสิ่งที่คุณทำได้ในวันนี้แล้วลงมือทำ ทุกการกระทำคือการบอกจักรวาลว่าฉันพร้อมแล้ว วิธีที่สี่มองเห็นโอกาสตาเปิดใจพร้อม เมื่อเราปรับคลื่นพลังงานภายในและลงมือทำแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเปิดตาเปิดใจเพื่อมองเห็นโอกาสที่เข้ามาคะ เพราะบางทีโอกาสก็มาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิดหรือมาแบบเนียนๆจนเรามองข้ามไป หนึ่ง ฝึกมองหาความเป็นไปได้ในทุกสถานการณ์ ชีวิตไม่ได้มีแต่เรื่องดีๆเสมอไปค่ะบางครั้งเราก็เจอเรื่องที่ไม่เป็นไปตามที่หวังหรือเจออุปสรรคแต่ในทุกๆปัญหามักจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ เปลี่ยนมุมมองแทนที่จะมองว่า แย่จังเลยให้ลองถามตัวเองว่าจากเรื่องนี้มีอะไรที่เราเรียนรู้ได้บ้าง หรือเรื่องนี้จะพาเราไปเจออะไรดีๆ ได้บ้าง อย่ากลัวความล้มเหลวความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่มันคือบทเรียนที่ดีที่สุดค่ะทุกครั้งที่เราล้ม เราจะได้เรียนรู้ว่าอะไรที่ไม่ได้ผลและอะไรที่เราควรปรับปรุง ทำให้เราฉลาดขึ้น และพร้อมสำหรับโอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สอง มีสติและอยู่กับปัจจุบันโอกาสอยู่ตรงนี้เสมอ บางทีเรามัวแต่กังวลกับอนาคตหรือเสียดายอดีตจนลืมไปว่าปัจจุบันนี่แหละคือช่วงเวลา ที่เราสามารถสร้างโอกาสได้ดีที่สุดแม่เหล็กไม่พยายามวิ่งไล่เหล็กแต่มันแค่เป็นตัวของมัน แล้วสิ่งต่างๆจะวิ่งเข้ามาเอง เช่นกันครับคุณไม่ต้องไล่ล่าโอกาสแค่เป็นคนที่มีพลังแห่งความมั่นใจมีความสุข และความไว้วางใจในชีวิตก็เพียงพอแล้วค่ะ ฝึกสติการฝึกสติทำให้เราอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างละเอียดทำให้เราไม่พลาดสัญญาณเล็กๆน้อยๆที่อาจเป็นโอกาสสำคัญ เปิดรับสิ่งใหม่ๆบางทีโอกาสก็มาในรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งที่ไม่คุ้นเคย การเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆจะทำให้เราไม่ปิดกั้นตัวเองจากโอกาสเหล่านั้น วิธีสุดท้ายวิธีที่ห้าพลังแห่งการขอบคุณและการให้กลับคืน ยิ่งเราเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดโอกาสได้มากเท่าไหร่สิ่งสำคัญคือการรู้จักขอบคุณและแบ่งปันโอกาสเหล่านั้นกลับคืนไปค่ะเหมือนกับการเติมพลังงานให้กับแม่เหล็กของเราให้ยังคงทำงานได้ดีอยู่เสมอ หนึ่ง ฝึกขอบคุณทุกวันพลังงานแห่งความสุข การขอบคุณไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นทัศนคติที่ทรงพลังค่ะเมื่อเราฝึกขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนมันจะช่วยสร้างพลังงานบวกในตัวเราและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอีก จดบันทึกความขอบคุณทุกคืนก่อนนอนลองจดสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกขอบคุณในวันนี้สัก สามถึงห้า อย่าง ขอบคุณทั้งเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่เช่นขอบคุณที่ได้กินข้าวอร่อยๆขอบคุณที่ได้เจอเพื่อนดีๆขอบคุณที่ได้ดูคลิป The Mind Miracle อันนี้แอบเนียนนิดนึงนะคะ แสดงความขอบคุณ การแสดงความขอบคุณกับคนรอบข้าง เช่นขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณคนแปลกหน้าที่ช่วยเหลือเราจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ เทคนิคการฝึกหลังจากตั้งเป้าหมายให้พูดว่า ขอบคุณที่สิ่งนั้นกำลังเดินทางมาหาฉัน อยู่กับปัจจุบันอย่างสงบแล้วคุณจะรู้ว่าความดีงามมักมาแบบไม่คาดคิดเสมอ สอง แบ่งปันและเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ เมื่อเราได้รับโอกาสดีๆ เข้ามา สิ่งที่ทรงพลังที่สุดคือการแบ่งปันโอกาสนั้นให้กับผู้อื่นค่ะ การเป็นผู้ให้ไม่ได้หมายความว่าเราจะเสียอะไรไป แต่เป็นการสร้างคุณค่าและสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งขึ้น ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองเสมอไปนะคะ คุณสามารถแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ ถ้าคุณมีความรู้หรือประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ ลองแบ่งปันให้กับคนอื่นดูค่ะ อาจจะเป็นการสอน แนะนำ หรือให้คำปรึกษาก็ได้ คุณสามารถช่วยเหลือผู้อื่นมองหาโอกาสในการช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนเช่น ให้คำแนะนำ ช่วยเหลืองาน หรือแบ่งปันสิ่งของ คุณสามารถเป็นแรงบันดาลใจ การที่เราได้เป็นแม่เหล็กแห่งโอกาส และดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของเราเอง ก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้เช่นกันค่ะ เห็นไหมคะว่าการเป็นแม่เหล็กแห่งโอกาส ไม่ใช่เรื่องของโชคลางหรือเวทมนต์อะไรเลย แต่มันคือการปรับเปลี่ยนพลังงานภายในของเราให้เป็นพลังบวก กล้าที่จะลงมือทำและเปิดใจ มองเห็นโอกาสที่อยู่รอบตัว จำไว้เสมอนะคะว่า คุณคือแม่เหล็ก และชีวิตของคุณคือผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามา ถ้าคุณอยากดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาคุณก็ต้องเริ่มจากการเป็นคนที่ดีเป็นคนที่มีพลังงานบวก และเป็นคนที่พร้อมจะคว้าโอกาส โอกาสไม่ได้มาในรูปแบบที่ใหญ่เสมอไปบางครั้งมันมาในคำพูดของใครสักคน การเจอหนังสือเล่มหนึ่ง หรือข้อความที่เหมือนเขียนถึงคุณ ยิ่งคุณเห็นโอกาสเล็กๆเหล่านี้ จักรวาลจะยิ่งส่งสิ่งใหญ่ๆมาให้มากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าแม่เหล็กไม่เลือกเฉพาะเหล็กใหญ่ แต่มันดึงดูดทุกสิ่งที่สอดคล้องกับคลื่นพลังงานของมัน คุณคือแม่เหล็กแห่งโอกาส ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะโชคแต่เพราะพลังงานที่คุณเลือกใช้ในแต่ละวัน เริ่มเปลี่ยนพลังงานตอนนี้ เริ่มเชื่อในคุณค่าของตัวเอง เริ่มใช้คำพูดดีๆกับตัวเอง และเริ่มเปิดใจรอรับโอกาสที่จักรวาลเตรียมไว้ให้คุณเสมอ วันนี้ลองกลับไปสำรวจตัวเองดูนะคะ ว่ามีอะไรที่เราสามารถ ปรับเปลี่ยนได้บ้าง ไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆ ทำไปทีละเล็กละน้อย เชื่อเถอะค่ะว่า แม่เหล็กแห่งโอกาส ที่คุณสร้างขึ้นมา มันมีอยู่ในตัวคุณทุกคน และมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้แน่นอน หากคลิปนี้มีพลังบวกกับคุณอย่าลืมกดไลค์ แชร์ให้คนที่คุณรักและกดติดตามช่อง The Mind Miracle เพื่อคลิปใหม่ทุกสัปดาห์ เพื่อที่เราจะได้มาพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คุณคือพลังงานดีๆ ที่โลกนี้ต้องการสวัสดีค่ะ